สำหรับ คำพูดที่มีผู้ชายพูดเข้ามาครับว่าผู้ชายก็เสียใจเป็น ผู้ชายก็ร้องไห้เป็นนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผู้ชายเนี่ยปกติอะ เราจะพยายามเข้มแข็งให้ได้มากที่สุด เต็มที่ที่สุด ก่อนกว่าจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มัน กระแทกความรู้สึกเราจริงๆ จนเราเสียใจหรือร้องไห้มันออกมานะครับ ผมอยากจะบอกว่าใครที่ทำให้เขาเสียใจหรือร้องไห้ได้คือคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตเขานะ คุณควรจะดีใจที่คุณทำให้เขาร้องไห้ได้ เวลามันเสียใจเวลามันร้องไห้อะบางทีมัน มันก็สุดๆแล้วอะเนาะแล้วอยากจะบอกว่าเอาเป็นว่าไหนๆมันเสียใจแล้วอะ อย่าให้มันเสียใจแล้วเสียใจเปล่าๆเสียใจแล้วเรียนรู้จากมันให้ได้นะครับ เรียนรู้ยังไงนะครับ ให้ถามตัวเองว่าไอ้ความเสียใจหรือการร้องไห้ในครั้งนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง
เคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ